ครับสวัสดีครับผมแสวงศิลป์ผิวเงิน สมาชิกยูนิไล ศูนย์ตัวแทนบ้านโนนดูอำเภอเมือง30จังหวัดอุบลราชธานีครับ ซึ่งพี่น้องกำลังเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ ใส่ชุดประหยัดปุ๋ยครับใส่ตัวประหยัดปุ๋ยเพื่อเกษตรกรส่วนใหญ่คือผมนี่แหละครับขาดบ่ได้ ในเมื่อเฮาเป็นเกษตรกรเฮาทำนามันก็ต้องหาวิธีลดต้นทุนครับซึ่งยูนิไลก็มี ยูโอนิกน้ำนี่แหละครับ ซึ่งเป็น อาหารของพืชอาหารของเขาเนี่ยแหละครับแล้วก็มาคลุกกับปุ๋ยซอยให้ประหยัดต้นทุนครับก่อนอื่นที่จะผสมก็คือเฮาก็ต้องความขวดยูโอนิกลงจังซี่แหละครับนี่ ความหัวมันลงจังซี่เพราะว่า อยู่ในเนื้อของยูโอนิกเนี่ยมันจะเข้มข้น หลังจากเฮาความแล้วเฮาก็ต้องเขย่าครับ เขย่าให้เนื้อมันเข้ากันครับอยู่ในขวดครับ ก่อนอื่นก็จะ แนะนำให้พ่อเพิ่นค้นไว้ซะก่อนครับค้นถ่า ต้องค้นเด้อครับเด้อ ต้องค้นให้มันเข้ากัน ผมก็จะเต้ปุ๋ยตัวนี้ลงครับซึ่งเป็นแม่ปุ๋ย4600นี่แหละครับ1ขวดต่อ1กระสอบครับ มาตรฐาน ครับ เข้ากันแล้วบ่นี่แหละครับ เนื้อของสารยูโอนิกก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ก็เทเลยครับนี่ เทผสมเลยห้ามผสมน้ำด้วยครับเด้อ เฮาสิผสมแต่เนื้อของยูโอนิกล้วนๆกับปุ๋ยเม็ดนี่แหละครับ ห้ามเอาน้ำมาใส่ในขวดเด็ดขาดครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ มันบ่ยากครับเฮ็ดง่ายๆครับผู้ใดก็เฮ็ดได้ เฮ็ด หลังจากเขาผสมแล้วก็เก็บไว้ประมาณ3มื้อครับถึงจะไปหว่าน ให้เนื้อยูโอนิกมันเข้ากันกับเนื้อปุ๋ยซะก่อน สารยูโอนิกอยู่ในนี่เขาก็เอาน้ำผสมครับเอาไปฉีดพวกพืชได้หลายๆครับ พืชต่างๆก็ได้ครับ นี่แหละครับ คนไปคนมามันก็เข้ากันครับนี่ มันก็จะเป็นเม็ดสีดำๆนี่แหละครับบานนี้ ครับพี่น้องเกษตรกรที่กำลังเบิ่งอยู่ด้วยครับด้วยตอนนี้กำลังชมอยู่ ผมก็อยากฝากไปแนะนำช่วยลดต้นทุน ในยุคปุ๋ยแพงครับ ค่าครองชีพสูง ก็อยากให้พี่น้องได้ใช้ของดีพร้อม ครับนี่มันก็เริ่มเข้ากันแล้วครับเห็นบ่ คนบ่ยากครับเฮ็ดง่ายๆนึง แป๊บเดียวเองครับ เอาพ่อใหญ่คนมึงก็ดูเจ้า ง่ายบ่ ง่าย นั่น มันเริ่มเข้ากันแล้วครับแป๊บเดียวเอง ครับนี่แหละ เนื้อปุ๋ยกับเนื้อยูโอนิกน้ำ ปุ๋ยน้ำยูโอนิกมันก็จะเข้ากันครับกับปุ๋ยเม็ด สัก3คืนมันก็จะแห้งครับเพราะฉะนั้นก็ แนะนำด้วยครับเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ให้ซอยพิจารณา หาวิธีลดต้นทุนครับ ซอยพี่ซอยน้องประหยัด แต่ว่าได้ผลผลิตคือเก่า ครับ เขาก็จะงามคือเก่า ห่วงใหญ่ห่วงงามครับ เพราะว่ามันจะมี ทั้งตัวขยายทั้งตัวเพิ่มน้ำหนัก ทั้งตัวเฮ็ดให้แตกกอล่ะครับอยู่ในสูตรเดียวกันนี่แหละครับ หลังจากเขาผสมเข้ากันแล้วคลุกเข้ากันแล้วก็ต้องกรอกไว้ในสอบเหมือนเดิมครับนี่ต้องเอาเข้าไว้คือเก่าครับตรงนี้สอบในสอบนอกไว้น้ำครับ ฝากในเด้อครับเด้อ นี่แหละครับเขาก็เก็บใส่กระสอบคือเก่า ก็จะทิ้งไว้ประมาณ3 มื้อครับ ผมถึงจะเอาไปหว่าน ก็จะหว่านง่ายครับเม็ดมันก็จะแห้งเขา ใส่ข้าวโคตรนะครับ ได้หมดแหละครับ ถ้าพี่น้องท่านใดอยากประหยัดด้วยครับเด้ออย่าลืม ใส่สูตรของผมเลยครับนี่ ยูโอนิกน้ำบวกกับปุ๋ยเลยครับแม่ปุ๋ย จะช่วยให้ประหยัดลดต้นทุนได้ผลผลิตหลายเกินคาด เบอร์โทรผมเนาะครับน้องแสวงสินผิวเงินครับ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจสงสัยอยากแลกเปลี่ยน หรือเอาข้อมูลแลกเปลี่ยนกันก็ได้ครับหรืออยากสอบถามวิธีการใส่ปุ๋ย ในหน้าเขาเฮ็ดจังไดจังสิประหยัดคือผมนี่แหละครับก็ ฝากไว้นะครับ 0861045842 ครับ สายตรงมาเลยครับแสวงสินผิวเงินครับ